สวัสดีครับ มาเจอผมตอนเวลาตีสามสิบเก้านาทีนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีการสร้าง XLC บน Proxmox กัน แล้วก็มาเปรียบเทียบว่ามันแตกต่างจาก VM ยังไงด้วยนะ โอเค ผมต้องมาเกริ่นก่อนว่าผมมาเจอ XLC ได้ไง ที่ผมมาทำ XLC ได้เนี่ยก็เพราะว่ามันมีเครื่องเครื่องหนึ่งของผมเนี่ยแรมเต็มนะครับ ก็คือเครื่อง เจ็ดเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ นั่นเอง ตรงนี้ ตอนแรกเนี่ยผมใช้แรมประมาณ สี่สิบสี่ สี่สิบสาม กิกเลย ก็เกือบเต็ม สี่สิบหก หลังจากได้มาลองทำ XLC เนี่ยก็ลดมาเหลือ ยี่สิบสี่ ก็ลดไปประมาณเกือบ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ได้ ลดไปค่อนข้างเยอะเลย ตอนแรกเนี่ยผมกะว่าจะซื้อแรมใหม่อยู่แล้ว แรมใหม่เนี่ยประมาณ หกพัน บาท ดี ดี อาร์ ห้า หกพัน เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งตอนเนี้ยก็ไม่ต้องซื้อแล้ว เพราะว่าทำ XLC แทนนะครับ XLC เนี่ยมันก็มีข้อดีแล้วก็ข้อเสียอยู่นะครับ แต่ว่าข้อเสียบน XLC เนี่ยมันไม่ได้มีผลกระทบต่อผมมากเท่าไหร่ ผมเลยมาใช้ XLC เนี่ยมันก็ดี โอเค เดี๋ยวผมมาเปรียบเทียบให้ดูว่าข้อดีข้อเสียเนี่ยมันยังไง อันนี้ผมก็เขียนสรุปไว้ให้บน Discord Home นะครับ ก็สามารถเข้ามาได้ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้ว ตรงนี้ผมก็จะลงคำสั่งติดตั้งอะไรต่างๆไว้ให้ด้วย โอเค เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบกัน XLC เนี่ย ซี พี ยู เนี่ยจะใกล้เคียงกับ Native มากที่สุดเลยนะครับ ประสิทธิภาพของ ซี พี ยู เราเนี่ยจะใกล้เคียงกับ Native มากที่สุด Overhead ต่ำมาก แต่ถ้าหากว่าไปใช้ VM เนี่ยประสิทธิภาพก็จะลดลงไป ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถ้า Optimize มาดีๆเนี่ยก็อาจจะแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้า Optimize มาไม่ดีก็อาจจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลย แต่ Proxmox เนี่ยก็น่าจะประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับสำหรับ Proxmox อย่างที่สองเลยเนี่ยก็คือลดการใช้แรมอย่างมหาศาลนะครับ แต่ก็อยู่ที่บางกรณี เป็นกรณีที่เรารันโปรแกรมเดียวกันเยอะมากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพามาดูเครื่องนี้ เครื่องนี้เนี่ยรันโปรแกรมเดียวกันอยู่ สอง อัน ตรงนี้มันใช้แรมเยอะมากๆ มันก็เลยทำให้ลดแรมลงไปอีกนะครับ ถ้าหากว่าไม่ได้รันโปรแกรมเดียวกันเนี่ย XLC ก็อาจจะลดลงไปนิดหน่อย ไม่ได้ลดเยอะมาก ถ้ารันหลายๆโปรแกรมเนี่ยก็ลดเยอะมากๆ เช่นเครื่องนี้ เครื่องนี้เนี่ยรันโปรแกรมเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ XLC เนี่ยทั้งหมดตรงเนี้ยรันโปรแกรมเดียวกันหมดเลย อันเนี้ยมันจะช่วยประหยัดแรมให้เยอะมากๆนะครับ ถ้าหากเป็น VM เนี่ยมันก็จะใช้แรมเยอะขึ้น หนึ่งถึงสี่ กิก แล้วแต่ โอ เอส ที่เราลงนะครับ อย่างต่อมาของ XLC เลยเนี่ยก็คือไม่มีการจองแรมจาก host นะครับ เป็นการดึงจาก host เท่าที่ใช้เท่านั้น แต่สำหรับ VM เนี่ย VM มันจะจองแรมไว้เลยนะครับ ก็นี่ VM ตรงนี้ อันนี้เครื่องนี้ก็ยังเป็น VM อยู่ไม่ได้เปลี่ยนมา XLC ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะจองแรมไปเลย ดึงแรมจาก host ไป สิบสี่ กิกเลยนะครับ อย่างต่อมาเลยเนี่ยก็คือบูตเครื่องวิเดียวนะครับ XLC เนี่ยมันจะบูตเครื่อง หนึ่ง วิ แต่ว่า VM เนี่ยมันก็จะบูตเครื่องประมาณ ยี่สิบ วิหรือมากกว่านั้นนะครับ แล้วแต่ โอ เอส ที่เราลงอันนี้ อย่างต่อมาของ XLC ก็คือไม่จำเป็นต้องเปิด วี ที ดี เอส เอ็ม วี ไอ โอ เอ็ม เอ็ม ยู แล้วก็ Direct ไอ โอ อันนี้ไม่ต้องเปิดเลยนะครับ ส่วน VM เนี่ยมันก็ต้องเปิดนะ เพื่อให้ประสิทธิภาพมันได้สูงที่สุดนะ ให้มัน Overhead ต่ำที่สุด VM ก็จำเป็นต้องเปิดพวก วี ที ดี Direct ไอ โอ ประมาณนี้นะครับ อย่างต่อมาของ XLC ก็คือใช้ kernel เดียวกับ host นะครับ ทำให้ Overhead เนี่ยต่ำมากๆ ของ VM เนี่ยมันก็ใช้คนละ kernel เป็นการจำลองอีก kernel หนึ่งขึ้นมา ทำให้ ระบบต่างๆเนี่ยมันสื่อสารกันยากมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ Overhead เนี่ยมันสูงกว่า XLC นะครับโอเค อันนี้อาจจะเป็นข้อเสียของ XLC และก็คือโปรแกรมที่ต้องการเข้าถึง kernel เนี่ยมันอาจจะทำงานไม่ได้นะครับ แต่มันก็มีในบางกรณีที่เราไม่ได้จำกัดสิทธิ์ของ XLC นะครับให้สามารถเข้าถึง kernel ได้แบบเต็มระบบ แต่ว่าเครื่อง host เนี่ยมันก็อาจจะไม่ปลอดภัยนะ ตรงนี้ก็ต้องพิจารณากันอีกทีนึงว่าถ้าหากเราลงโปรแกรมอะไรแปลกๆเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เครื่อง host เราเนี่ยโดนควบคุมไปได้ แต่ว่าถ้าหากว่าเป็น VM เนี่ยมันจะเป็นการจำลองอีก kernel หนึ่งขึ้นมาใช่ไหมครับ ซึ่งมันจะทำให้โปรแกรมที่ใช้ kernel เนี่ยทำงานได้แบบสบายๆเลย แล้วโปรแกรมมันก็จะแค่ขอสิทธิ์เรา แล้วก็เราก็ให้สิทธิ์มันแค่นั้นเอง ถ้าหากว่าโปรแกรมนั้นน่ะมันเป็นอันตรายต่อ kernel มันก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะมันเป็น kernel จำลอง ซึ่งมันจะไม่มีผลกระทบต่อ host เลย อันนี้มันก็จะทำให้ปลอดภัยกว่า XLC นะสำหรับ VM และอย่างต่อมาเลยของ XLC ก็คือประสิทธิภาพของการ์ดจอบน XLC เนี่ยอาจจะลดลงไป หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วแต่โปรแกรม เพราะบน XLC เนี่ยมันมีสอง driver นะครับ เราต้องลง driver บน XLC แล้วก็ลง driver บน host อีกทีหนึ่งมันตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้ overhead เนี่ยมันสูงขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ก็อาจจะทำให้การ์ดจอเนี่ยประสิทธิภาพลดลงไปนิดนึงสำหรับ XLC แต่ว่าสำหรับ VM เนี่ยมันจะไม่มีปัญหาเลย เพราะว่า host เนี่ยไม่สามารถเข้าถึงการ์ดจอตัวนั้นได้เลย มันจะ pass through ไปยัง VM เลยนะครับ มันก็จะทำให้ VM ที่เห็นการ์ดจอตัวนั้นเท่านั้นทำให้ประสิทธิภาพเนี่ยใกล้เคียงกับ native มากที่สุดนะสำหรับ VM อย่างต่อมาข้อเสียของ XLC เลยเนี่ยก็คือว่าถ้าหากว่าการ์ดจอตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมีปัญหา ดับไปอะไรประมาณเนี้ยโปรแกรมที่ใช้การ์ดจอบน XLC ทั้งหมดเนี่ยจะ crash เลยนะครับ มันแบบว่า driver มันดับไปชั่วขณะตอนที่การ์ดจอมีปัญหาแล้วก็กลับมา ซึ่งไอตอนที่จังหวะดับตรงนั้นอ่ะมันจะทำให้โปรแกรมบน XLC ที่ใช้การ์ดจอทั้งหมดเนี่ย crash เพราะว่ามันใช้ driver ตัวเดียวกันจาก host นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีปัญหานิดหน่อยนะ อาจจะไม่เสถียร แต่ว่าบน VM เนี่ยถ้าหากว่าการ์ดจอตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมีปัญหาใช่ไหมครับ มันก็จะไม่กระทบกับ VM ตัวอื่นเลย เพราะว่ามันแยกกันคนละ driver โอเค อย่างต่อมาก็ข้อเสียของ XLC ก็คือว่ามันใช้ kernel เดียวกับ host นะครับ ซึ่ง host เนี่ยบน Proxmox เป็น Linux kernel ก็สามารถลงได้แค่ Linux เท่านั้นนะ Windows แล้วก็ โอ เอส ต่างๆ เนี่ยจะลงไม่ได้ ก็จะลงได้แค่ Linux base เท่านั้น แต่ว่า VM เนี่ยมันจะลงได้หมดทุก โอ เอส เลยทั้ง Windows หรือว่า โอ เอส อื่นๆ ที่เราอยากลง และ Linux เนี่ยก็ลงได้ทั้งหมดเลย ตรงนี้สำหรับ VM ก็จะมีตัวเลือกเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค อย่างต่อมาอันสุดท้ายแล้ว XLC เนี่ยมันจะมีปัญหาด้านความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าใช้ kernel เดียวกับ host แล้วก็แชร์แรมกับ host ด้วย ไวรัสหรือแฮกเกอร์เนี่ยก็อาจจะสามารถแฮกเข้าถึงเครื่อง host ได้แบบง่ายๆเลยนะครับ ถึงจะเป็น unprivileged ก็ตามนะครับ มันจะมีการจำกัดสิทธิ์นะครับสำหรับ XLC เดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้นิดนึง เนี่ย XLC มัน unprivileged จะเป็น yes ก็คือจะเป็นการสร้าง user บนเครื่อง host ออกมาอีกทีหนึ่ง เป็นอีก layer หนึ่ง ซึ่งมันก็จะจำกัดสิทธิ์ในการเข้าถึง kernel บ้างนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็น unprivileged หรือเป็น privileged privileged เนี่ยมันก็จะเป็นแบบเดียวกับ host เลย อยู่ในเครื่องของ host ใช้ kernel เดียวกับ host เลย อย่างต่อมาเนี่ยสำหรับ VM เนี่ยมันจะปลอดภัยมากๆนะครับ เพราะว่ามีการจำลองอีก kernel หนึ่งขึ้นมา และก็มีการจองพื้นที่แรมไว้สำหรับ VM นั้นเลย มันจะทำให้ไวรัสที่เข้ามาบนเครื่อง VM นั้นอ่ะ มันจะ เจาะกลับเข้ามาที่เครื่อง host หลักเนี่ยได้ยากมากๆนะครับแทบเป็นไปไม่ได้เลยแหละ สรุปสั้นๆเลยเนี่ยก็คือว่า XLC เนี่ยมีความเบาแล้วก็ประสิทธิภาพสูงมากๆแต่ว่าความปลอดภัยเนี่ยค่อนข้างต่ำแล้วก็ไม่ค่อยเสถียรนะครับไม่ค่อยเหมาะกับงาน production สักเท่าไหร่เหมาะกับใช้งานเองซะมากกว่านะครับตรงนี้สำหรับ VM เนี่ยมีความปลอดภัยยืดหยุ่นเสถียรเหมาะกับงาน production มากกว่านะแต่ก็กินทรัพยากรมากกว่า XLC เหมือนกันนะครับตรงนี้ซึ่ง XLC เนี่ยผมเนี่ยใช้งานเองคนเดียวไม่ได้เปิดให้มีคนเข้ามาบน XLC ผมเลยค่อนข้างที่จะเหมาะกับ XLC มากกว่า แต่ว่า VM เนี่ยเหมาะสำหรับงาน production ที่ให้คนเข้ามาบนเครื่อง VM นั้น ตอนที่ลงโปรแกรมที่มีไวรัสมันก็จะไม่ได้มีปัญหา แล้วก็ไม่ได้กระทบกับเครื่อง host นะครับ ก็เหมาะกับงาน production มากกว่าสำหรับ VM และก็เสถียรมากกว่าด้วย เพราะว่ามันเป็นการแยก driver การ์ดจอใช่ไหมครับ ถ้าหากว่าเราเปิดเว็บ XLC แล้วมีคนมารันโปรแกรมที่ทำให้ driver ของการ์ดจอบน XLC นี่ crash driver ของ XLC ทั้งหมดเนี่ยก็จะ crash ไปด้วยนะครับสำหรับ XLC เนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องความเสถียรของการ์ดจอนิดหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปบอกวิธีการสร้าง XLC กันเลยดีกว่า ก็เข้ามาบนเว็บของ Proxmox กันเลยนะครับ ผมจะมาสอนสร้าง XLC กันเลย ก็เข้าไปที่เครื่องที่เราจะสร้าง XLC ผมก็จะใช้เครื่องนี้แล้วกัน เอ็กซ์ เก้าเก้า สอง กดเข้าไปเลย ทีเนี้ยกดเข้าไปที่ shell นะครับ ตรงนี้ shell อย่างต่อมาเนี่ยก็ให้พิมพ์คำสั่งนี้ไปนะครับ pve am update pve am update และก็อย่างต่อมาก็เป็น pve am available มันก็จะโชว์ว่าเราสามารถลงอะไรได้บ้าง ก็เลือกมา โอ เอส หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นของ Linux ทั้งหมดเลย ถ้าทุกคนสังเกตก็จะรองรับแค่ Linux เท่านั้น Windows ไม่รองรับนะ ผมก็จะใช้ Ubuntu ยี่สิบสอง แล้วกัน Ubuntu ยี่สิบสอง ก็กดคลุมคลิกขวาแล้วก็ Copy ผมก็จะพิมพ์ pve P pve am แล้วก็ดาวน์โหลดข้อตามด้วยที่เราก๊อปมาเมื่อกี้ กด Enter ไป รอโหลดสักครู่หนึ่ง เราห้ามออกจาก shell นี้นะครับ ถ้าออกจาก shell นี้เนี่ย การดาวน์โหลดเนี่ยมันจะถูกยกเลิกนะ ก็รอไป โอเค ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ใช้เวลาแค่ สิบหก วิเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถสร้าง XLC ได้เลย โดยที่สร้างตรงนี้ขวาบนกดไปที่ create ซี ที ตรงนี้ หลังจากนั้นใส่ host name host name เนี่ยก็เป็น สามศูนย์หกศูนย์ Ti เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วกัน ทีนี้เนี่ยก็ ซี ที ไอ ดี ก็เป็นเอ่อหนึ่งร้อยสิบแปด แล้วกันนะครับ resource pool ผมก็ไม่มีอยู่แล้ว password ก็ใส่ password ไปนะครับ ทีนี้มันก็จะมี SSH key นะครับ ผมก็จะโหลดมาเลย ของผมก็จะมี public key ของผมอยู่ ก็จะอยู่ที่ path นี้นะครับ เป็น public ผมก็แนะนำให้สร้าง SSH key ไว้นะครับ เพราะว่าเราจะได้รีโมทเข้าไปเลย โดยที่ไม่ต้องใช้รหัส ทีนี้มันจะมี unprivileged container ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการสร้างอีก user หนึ่งขึ้นมาทำให้เครื่อง XLC ของเราเนี่ยไม่สามารถเข้าถึง kernel ของ host ได้ ถ้าหากว่าเรากดติ๊กถูกออก มันจะสามารถเข้าถึง kernel ได้ ซึ่งผมก็จะไม่ให้มันเนี่ยเข้าถึง kernel ได้นะครับ ก็จะกดไป nesting nesting เนี่ยก็คือว่าเหมือนจะเป็นอีก layer หนึ่งของ Docker มั้งครับ ถ้าหากว่าเราใช้ Docker เนี่ยก็กดไปนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ใช้อยู่แล้วแหละ Docker กดไป มันเหมือนเป็นการสร้าง XLC บน XLC อีกทีหนึ่งกด next ไป ทีเนี้ยมันจะมี template ให้เราเลือก เราก็เลือก template ที่เราเพิ่งดาวน์โหลดไปเลยนะครับ ได้ผมก็จะใส่ไปเอ่อยี่สิบกิกก็พอ ยี่สิบห้าแล้วกัน ทีเนี้ยก็กด next ไป ซี พี ยู เอากี่ core เอาไปเอ่อสิบหกแล้วกัน กด next memory แล้วก็ memory swap นะครับ เอ่อ swap เนี่ยผมไม่ต้องการเท่าไหร่ เอ้ย มีไว้ก็ดีนะครับ swap ผมก็จะเปิด cal แล้วก็ หนึ่งศูนย์สองสี่คูณสองกิก ผมก็จะเอา swap สองกิกพอ แล้วทีเนี้ยเมมเครื่องก็เป็น หนึ่งศูนย์สองสี่คูณแปดกิกแล้วกัน ประมาณนี้กด next มาทีเนี้ยมันก็จะอยู่ที่หัวข้อเน็ตครับ ก็ให้ทุกคนมาดูที่ด้านขวาตรงนี้ มันจะมี static กับ ดี เอช ซี พี ซึ่งสำหรับคนที่ขี้เกียจเนี่ยก็กด ดี เอช ซี พี ไปได้เลย แต่สำหรับใครที่อยากตั้งเป็น static ไอ พี เนี่ยก็ตั้งได้นะ เช่น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่ง เจ็ดสิบสี่ อะไรอย่างนี้ แล้วก็ Gateway โอ้ยผมลืมตรงนี้เป็นทับยี่สิบสี่ Gateway Default เนี่ย ตรงนี้ก็เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการตั้ง static ไอ พี ซึ่งผมไม่ตั้งนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าไปตั้งซ้ำเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาได้ ผมก็กด ดี เอช ซี พี ไปเลย ให้มันแจกจ่าย ไอ พี มาก่อน แล้วก็ค่อยไปกด static ก็ได้ครับ กด next ไป อันนี้ก็ใช้แบบเดียวกับ host next ไป confirm ทีนี้ก็ผมจะกด start after create กดไป รอสักครู่หนึ่งจนกว่ามันจะสร้างเสร็จ โอเค สร้างเสร็จแล้ว วิเดียวมั้งครับ ไม่นานมาก เราก็จะได้เครื่องมาแบบนี้แหละ เรากดไปคอนโซล มันบูตเครื่องวิเดียวจริงๆนะครับ วิเดียวบูตเลย โคตรไว โคตรชอบ ผมก็จะกด root อันนี้ก็เป็น root อยู่แล้วนะ ค่า default ของมัน แล้วก็ใส่รหัสที่เราตั้งไปนะครับ มันก็จะได้มาแบบนี้แหละ ผมก็จะพิมพ์เอ่อ host name ขีด i ผมจะรีโมทไปนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถ copy คำสั่งแล้วก็เอามาวางได้ ผมก็จะได้ ไอ พี มาแล้ว ไอ พี นี้ ทีนี้ผมก็จะใช้ connect root ทำด้วย ไอ พี นี่ทุกคนก็จะเห็นว่าผมเนี่ยจะเข้ามาที่เครื่องนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องใส่รหัสเลยนะครับ ก็เพราะว่าผมใส่ เอส เอส เอช public key ไป แล้วผมก็มีคีย์บนเครื่องนี้อยู่แล้ว ก็จะเข้าได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้รหัส เท่านี้เนี่ยก็เป็นการสร้าง เอ็กซ์ แอล ซี แล้วนะครับ อันนี้ก็สร้าง เอ็กซ์ แอล ซี เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งผมก็จะมาบอกเพิ่มเติมเกี่ยวกับ config อะไรต่างๆนิดนึงนะครับ กดไปที่ option ตรงนี้ ถ้าหากว่าเราสร้าง เอ็กซ์ แอล ซี นี้ขึ้นมาแล้ว และเรากดเป็น unprivileged ตรงเนี้ยตั้งไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เราจะไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าหากว่าเราอยากให้มันเป็น privilege เราต้องลบ เอ็กซ์ แอล ซี นี้ทิ้ง แล้วก็สร้าง เอ็กซ์ แอล ซี ใหม่ขึ้นมานะครับ ก็สามารถมาปรับเน็ตคืนได้ ตรงไหนคือปรับเน็ตคืนวะ ก็หลังจากที่เรารู้ ไอ พี ของเครื่องแล้วเมื่อกี้ เราก็เอา ไอ พี ของเครื่องมาปรับให้เป็น static ได้ เท่านี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสร้าง เอ็กซ์ แอล ซี ซึ่งคลิปหน้าผมจะมาบอกวิธีการ Pass through NVIDIA เข้ามาที่ เอ็กซ์ แอล ซี กันว่ามันทำยังไง ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ผมก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ